ที่นี่คือวิหารเซียนนะครับ อยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ที่นี่นะครับเป็นศูนย์รวมของเทพเจ้าจีนทั้งสวรรค์เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วเราก็ เติมน้ำมันนะครับ เพื่อเพิ่มแสงสว่างให้กับตัวเราและครอบครัวนะครับ ผมก็ขอ เผื่อให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับ ให้ทำอะไรก็มีความสว่างไสวโชติช่วงนะครับ องค์หอยฮุงเซียโจ้เนี่ยหรือซักบ่อเซียงเนี่ย ผมได้มีโอกาสไปกราบท่านนะครับ ที่เมืองจีนประมาณ สามหรือสี่ ครั้งแล้วผมจำไม่ได้ ตอนนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ ถ้าไม่ติดโควิด หมดโควิดเมื่อไหร่ผมจะไปกราบท่านที่เมืองจีนอีกหนึ่งครั้งนะครับ และปฏิญาณตนว่าจะไปทุกทุกปีปีละหนึ่งครั้งนะครับ สวัสดีครับ พบกับช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาสักการะเกี่ยวกับเทพเจ้าจีนล้วนๆเลยนะครับ ที่นี่คือวิหารเซียนนะครับ อยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ที่นี่นะครับเป็นศูนย์รวมของเทพเจ้าจีนทั้งสวรรค์เลยก็ว่าได้นะครับ ค่าเข้าชมนะครับ คนละห้าสิบบาทนะครับ แต่คุ้มค่าอลังการงานสร้างมาก ผมเคยมาแล้วหนึ่งครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ จุดไหว้ก็คือมีตรงนี้จุดเดียวใช่ไหมครับที่ไหว้
ค่ะจะไหว้จุดนี้จุดเดียวจ้ะ
ครับผม
ข้างในชมอย่าง
ข้างในชมอย่างเดียว
ค่ะ
ครับผม ชุดเท่าไหร่อะครับ
วันนี้วันพระนะคะไหว้ขอพรจ้ะ
ชุดเท่าไหร่อะครับ
มีหลายราคาค่ะ
พอดีวันนี้วันพระด้วย เดี๋ยวเรามาไหว้ขอพรกันครับ
ถวายส้มนี่หมายถึงเงินทองนะคะ
ครับ ถวายส้มนี่หมายถึงเงินทอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะหมายหมายถึงทองถ้าเป็นความหมายกระดาษความหมายดอกบัวก็คือความหมายมีกินมีใช้ไม่หมด
ครับ ครับ
นี่จะเป็นดอกบัวนี่จะเป็นกลีบบัวนี่จะเป็นก้อนเงินก้อนทอง
ผมเอาเป็นส้มแล้วกัน
ค่ะ
ชุดเท่าไหร่ครับ
สองร้อยค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวไหว้เสร็จแล้วเข้าไปชมด้านในออกมาลากลับไปทานได้นะคะ
ได้ครับ ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะโชคดีนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แล้วธูปหรือว่า
ทูปเรามีให้อยู่บนศาลาค่ะ
ไหว้ด้านนี้ใช่ไหมครับ
จะไปถวายโต๊ะด้านหน้าก่อนนะคะ
อ๋อ ไปไหว้ถวายด้านหน้าก่อน แล้วเดี๋ยวมาไหว้ด้านนี้
แล้วถือหยิบพวงมาลัยน้ำมัน
อ๋อ โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรานำชุดไหว้นะครับ ไปตั้งตรงโต๊ะนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินอ้อมมาไหว้ทางด้านนี้นะครับ แล้วเราเดินชมเสร็จแล้ว ค่อยมาลาส้มไปทานนะครับ บรรยากาศ ผมว่าเหมือนผมมาเมืองจีนเลย อ๋อ น้ำมันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ จุดธูปกี่ดอกครับ ธูปอยู่ตรงไหนครับพี่ อ๋อ ถือน้ำมันนะครับ แล้วก็ถือธูปขึ้นมาจุดด้านบนนะครับ ลมแรง ครับ จุดธูปสามดอกนะครับ ลมดีจังเลย ผมนึกว่าผมอยู่เมืองจีน นี่นะครับ ด้านหลังผมนี่ก็เป็นเทพเจ้าไทสวยเอียนะครับ เทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตา ข้าพเจ้านายจักรพันธ์บำเพ็ญเกียรติกุล และผู้ติดตามช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์ วันนี้มากราบขอพร เซียนทุกพระองค์ที่อยู่ในวิหารเซียนแห่งนี้ได้โปรด ประทานพรให้ข้าพเจ้าและผู้ติดตามช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์ประสบแต่ความสุขความเจริญ นึกคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา พยันอันตรายร้ายๆใดๆอย่าได้เข้ามาก้ำกลาย เฮงเฮงรวยรวยสาธุ เสร็จแล้วเราก็นำธูปไปปักในกระถางนะครับ แล้วก็ แขวน อย่างนี้ละกัน แล้วเราก็ เติมน้ำมันนะครับ เพื่อเพิ่มแสงสว่างให้กับตัวเราและครอบครัวนะครับ ผมก็ขอ เผื่อให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับ ให้ทำอะไรก็มีความสว่างไสวโชติช่วงนะครับ นะครับหลังจากเราไหว้เสร็จแล้วนะครับ จุดที่หนึ่งเราเดินเข้ามาเราก็จะเจอองค์จำลององค์โป๊ยเซียนโจวซือนะครับ แล้วก็องค์พระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมนะครับ ยืน เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยต้อนรับเราว่างั้นนะครับ ซ้ายมือนะครับก็จะเป็น เทพอาจารย์เตียวเหี่ยงทงนะครับ นักพจน์เมฆขาว ซ้ายมือนี่ก็จะเป็น เทพอาจารย์เอี่ยหุงทรงนะครับ นี่นะครับบรรยากาศผมถึงบอกนะ เหมือนมาเมืองจีน นะครับ แล้วก็จะมีประติมากรรม ปีเกิดนะครับ ปีเสียนะครับ นี่นะครับสวยงามมาก นี่นะครับ แล้วเราก็จะเข้าสู่ อเนกกุศลศาลานะครับ ถ้าเพื่อนๆได้มาที่ชลบุรีนะครับได้มาอำเภอสัตหีบ วิหารเซียน เป็นที่แนะนำเลยครับท่านใดที่ชอบเทพเจ้าจีนนะครับที่นี่เลย สะอาดสะอ้านนะครับมีคนดูแลตลอด เชิญครับ ที่นี่มีกี่ชั้นนะครับพี่ มีสามชั้นนะครับ นี่นะครับ ศูนย์รวมเทพเจ้าจีนนะครับ เข้ามาก็จะเจอองค์พระสังกัจจายนะครับ มอบเงินมอบทองมอบโชคมอบลาภนะครับ องค์พระสังกัจจายนะครับแล้วก็มีเทพเจ้ามากมายเลยนะครับ ผมมองว่าเอาว่าทั้งสวรรค์ดีกว่าอยู่ที่สถานที่แห่งนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นพระอรหันต์นะครับ ปางต่างๆนะครับ นี่นะครับ ปางต่างๆ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นเทพเจ้ากวนอูนะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะเป็น เหมือนกับว่า รูปปั้น เหมือนองค์จำลอง สุสานจินซีฮ่องเต้นะครับที่เมืองซีอานนะครับ อันนี้อันนี้จากเมืองจีนเลยนะครับที่มอบมาให้กับที่นี่นะครับที่วิหารเซียนนี่นะครับ เหมือนเราได้มา เมืองจีนไกลๆนะครับดูนะครับดูบริเวณ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปปั้นกองทหารของ องค์จินซีฮ่องเต้นะครับขุดพบที่เมืองซีอานนะครับเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับดูนะครับ บอกได้เลยว่าละลานตามาก เลือกไม่ถูกเลยองค์ไหนเป็นองค์ไหนนะครับแต่ก็จะมีป้ายชื่อ บอกตลอดนะครับ เมื่อกี้เราเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราไปทางด้านซ้ายนะครับทีนี้เราไปทางด้านขวาบ้างนะครับ ก็จะเป็น เทพเจ้าประจำดวงชะตาปีต่างๆนะครับนี่ก็จะเป็น อีกเก้าอรหันต์นะครับเมื่อกี้ทางนู้นก็เก้าอรหันต์ทางนี้อีกเก้าอรหันต์เป็นสิบแปดอรหันต์นะครับ ทางด้านนี้ก็ จะเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ โอ้ เยอะแยะมากมายละลานตาไปหมดนะครับ ที่นี่อย่างที่บอกนะครับพี่เขาบอกว่าที่นี่มีสามชั้นนะครับ พี่ขึ้นทางไหนอะครับ อ๋อฝั่งนู้นเหรอครับอ๋อ โอ้มีแม้กระทั่งเปาบุญจิ้นนะครับพระอรหันต์จี้กง พระอาจารย์ขาเสี่ยโชซือนะครับนี่นะครับ มีพระถังซัมจั๋งมีเจ้าพ่อมีเฮ่งเจีย มีตือป้วยไก่มีสัวเจ๋งนะครับ ส่วนอันนี้ก็เทพเจ้ากวนอูนะครับ ทรงชุดขุนศึก ส่วนด้านใน ทางด้านนี้จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมล้วนๆนะครับพระมหาโพธิสัตว์นะครับ พระสหัส กรอวโลกิเตศวรเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะครับ องค์นี้ก็จะเป็น เทพเจ้า หยวนไถ่โจวเจงคิสข่าน ทางขึ้นทางนี้นะครับ เชิญครับชั้นสอง ตอนนี้เรานำเพื่อนๆมาสู่ชั้นสองนะครับ เรียบร้อยแล้ว องค์นี้ก็จะเป็น อ๋อเดี๋ยวนะครับ อ๋อโอ องค์หลี่ตงปิงนะครับหรือหลี่โจ้วนะครับ พอเราออกมาจาก ด้าน ห้องโถงใหญ่ก็จะเป็น ลานกว้างนะครับ ก็จะเป็น เทพเจ้าฮกลกซิ่วนะครับ นี่นะครับบริเวณชั้นสองนะครับ หันหน้าไปทางนี้นะครับ ก็จะเป็น เทพเจ้าต่างๆ ผมบอกว่าเยอะมากซะจน ผมบอก <laughs> ทั้งสวรรค์นะครับ นี่นะครับ อ๋อองค์นี้องค์ หัวท้อ เซียนสื่อนะครับ อันนี้คือองค์หัวท้อเซียนซือนะครับเพื่อนๆที่อยู่ในสายผงไร้นะครับใน อองค์กรผงไร้เกาะต่างๆจะต้องมีหนึ่งในแปดนะครับ นี่นะครับ ที่สำคัญเลยนะครับสำคัญที่สุดเลยนะ คือผมก็มาเจออาจารย์ที่ผมศรัทธาและก็นับถือที่สุดเลยนะครับคือองค์หอเฮียฮุงเซียโจ้นะครับหรือองค์ซักบ่อเซียนนะครับเป็นประธานปฐมของ วงการผงไร้นะครับในเครือสหพุทธธรรมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยนะครับ องค์หอเฮียฮุงเซียโจ้เป็นอาจารย์ที่ผมให้ความเคารพเป็นเบอร์หนึ่งเลยในใจผมก็ว่าได้นะครับและผมมองว่าเป็นเบอร์หนึ่งของใครอีกหลายๆคนเช่นกันนะครับ นี่นะครับ พอเรามองทางด้านด้านหน้านี่นะครับก็จะเป็น องค์สิบแปดอรหันต์นะครับ องค์หอยฮุงเซียโจ้เนี่ยหรือซักบ่อเซียงเนี่ย ผมได้มีโอกาสไปกราบท่านนะครับที่เมืองจีนประมาณสามหรือสี่ครั้งแล้วผมจำไม่ได้ตอนนี้เป็นช่วงโควิดนะครับถ้าไม่ติดโควิดหมดโควิดเมื่อไหร่ผมจะไปกราบท่านที่เมืองจีนอีกหนึ่งครั้งนะครับและปฏิญาณตนว่าจะไปทุกทุกปีปีละหนึ่งครั้งนะครับแต่ปีนี้ ผมไปมาแล้วนะแต่ว่า เออปีนี้ไม่ได้ไปสิเพราะว่าปีหน้าเดี๋ยวจะไปเพราะถ้าหมดโควิดนะครับแต่ผมจะประสานทัวร์เรียบร้อยแล้ว และเดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิป ของท่านที่เมืองจีนให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ เชิญครับเดี๋ยวขึ้นชั้นสามกัน ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงข้ามกับ องค์อ๋อเฮียฮุงเซียโจ้นะครับหรือองค์ซักบ่อเซียนนะครับถ้าเราหันหน้าออกจากทางวิหารเซียนทางด้านขวามือนะครับก็จะมีเทพเจ้าไต่ฮงกงนะครับเทพเจ้าไต่ฮงกงองค์นี้ผมก็เคยไปกราบที่หลุมศพท่านมาแล้วเหมือนกัน สามถึงสี่ ครั้ง ที่เมืองจีนนะครับ ไปกราบพร้อมๆกับที่ผมไปกราบองค์หอเฮียฮุงเซียโจ้นะครับท่านก็เป็นนักพรตเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่สร้างสะพานนะครับทำคุณประโยชน์มากมายให้กับประเทศจีนนะครับและก็เป็นปฐมบทนะครับเป็นเทพเจ้าที่องค์กรของปอเต็กตึงนะครับนับถือมากที่สุดเช่นกันนะครับวัตถุมงคลของท่านนะครับเหรียญลูกท้อนะครับปีพศสอง พันสี่ร้อยเก้าสิบสาม หรือ เก้าสิบสี่ ผมไม่มั่นใจ มีมูลค่าที่เล่นหากันสูงมากและก็แพงมากนะครับ แล้วก็เป็นที่ใฝ่ฝันของเซียนพระหรือเซียนสายไต่ฮงกง ที่แสวงหากันนะครับ นี่นะครับคือเทพเจ้าไต่ฮงกงนะครับ ส่วนด้านในนะครับอ่าก็จะมี เทพเจ้าอีกหนึ่งองค์นะครับ อ๋อ เทพเจ้ากวนอูครับ แล้วก็จะมี บุตรบุญธรรมของเทพเจ้ากวนอูคือ ยุพราชกวงเพ้งนะครับ และก็เป็นแม่ทัพคู่บารมีนะครับ ก็คือแม่ทัพจิวสั่งนะครับ ขุนพลคู่ใจเทพเจ้ากวนอูนะครับ ประติมากรรมรูปหล่อร่วมสมัยนะครับ ส่วนองค์กลางนี่นะครับก็คือเทพเจ้ากวนอูนะครับ ส่วนด้านในนี่ครับก็จะเป็นห้องศิลปกรรมไทยนะครับไทย เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสามกันนะครับ ว่ามีเทพเจ้าอะไรให้เราสักการะอีกครับ เชิญครับ ตอนนี้ผมก็ทำเพื่อนๆมาถึงชั้นสามของวิหารเซียนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบไทยพุทธบ้างนะครับ ก็จะเป็น สมเด็จพระพุทธชินราชนะครับ ส่วนตู้ที่เรียงด้านข้างที่อยู่ในตู้นะครับ ก็จะเป็นพระสิบแปดอรหันต์นะครับ เดี๋ยวเราสักการะหลวงพ่อพระพุทธชินราช นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิเมหินานาสักกาเลหิ อภิปูชิโตทีทายุโกโหมิอะโลโคสุขิโตสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังปิยังมะมะปสิทธิลาโภชโยโหตุสัพพทาพุทธชินราชาอปิอภิปา เลตุนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้านายจักรพันธ์บำเพ็ญเกียรติกุลพร้อมครอบครัวและผู้ติดตามช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์ขอบารมีองค์พระพุทธชินราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ ที่อยู่ในวิหารเซียนแห่งนี้ได้โปรดประทานพรให้ผมและทุกๆท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ กิจการงานใดๆก็ขอให้สำเร็จทุกประการโรคภัยโรคร้ายใดๆอย่ามาก้ำกาย นึกคิดสิ่งใดที่เป็นมงคลก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาในเร็ววันนี้ด้วยเถิดสาธุ นี่คือชั้นสามของวิหารเซียนนะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศด้านนอกนะครับ นี่นะครับอากาศเย็นวันนี้เข้าเข้าสู่เดือนธันวานะครับก่อนวันพ่อที่วันนี้เราถ่ายคลิปนะครับเป็นวันพระด้วยนะครับแล้วก็ เป็นวันคล้ายใกล้ๆวันที่ห้าธันวาใกล้ๆวันพ่อด้วยนะครับแต่ว่าวันที่เรา ออกลง YouTube เนี่ยอาจจะเลทไปสักนิดนึงนะครับแต่นี่คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศดีมากเย็นลมเย็นมากนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าท่านใดเป็นสายทางเทพเจ้าจีนที่นี่เลยนะครับผมแนะนำ วันนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับมาสักการะวันนี้เอาใจสายคนจีนหน่อยนะครับสายเทพเจ้าจีนนะครับที่วิหารเซียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหวังว่าคงจะถูกใจเพื่อนๆนะครับและวันนี้ผมก็มาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับเทพเจ้าจีนเผื่อเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับได้มาจังหวัดชลบุรีนะครับ มาที่อำเภอสัตหีบนะครับยังมีสถานที่เที่ยวนอกจากวิหารเซียนแล้วนะครับยังมีวัดเขาชีจันทร์นะครับยังมีวัดญาณสังวรนะครับแล้วก็ยังมีอ่างเก็บน้ำตรงนี้นะครับผมจำชื่อไม่ได้นะขออภัยนะครับ เป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางนะครับแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะนะครับมากราบวิหารเซียนนะครับผมว่าไม่ผิดหวังนะครับตื่นตาตื่นใจมากนะครับ สุดท้ายแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์เหมือนเดิมนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ